ຈຶ່ງຮອດໂລະ ໂລະຫົນຈະງ່າຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີໃນຍາມແລງໆ ຜູ້ຊົມ ຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະນັ້ນຖືວ່າຂ້ອຍກະກິນເຂົ້າທ່ຽງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກະພັກຜ່ອນເນາະ ນອນພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ນອນຜ່ອນໜຶ່ງ ພໍດີໄດ້ຍິນສຽງນົກກະແຊວຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ ໄດ້ຍິນສຽງນົກກະແຊວຮ້ອງຫຼາຍ ຂ້ອຍຊິເຮັດລອງໄປຕໍ່ນົກກະແຊວນະ. ແຕ່ວ່າອຸປະກອນເຮົາກະໃຊ້ MP3 ໃຊ້ MP3 ໄປຕໍ່ນະ ເປີດສຽງນົກກະແຊວຕໍ່ ຖືວ່າລອງເບິ່ງທຸກຄົນເອີຍ ມັນຊິເຂົ້າຫຼືບໍ່. ຕິດຕາມຊົມໄປນຳກັນທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກຳລັງຕໍ່ນົກກະແຊວທຸກຄົນເອີຍ ຖືວ່ານົກຈາດບິນເຂົ້າມາຫຼາຍ ນົກຈາດນົກປລິວບິນເຂົ້າມາຫຼາຍທຸກຄົນ. ບິນມາ ບິນມາເລີຍ. ນົກປລິວບິນມາແຊວໆເລີຍ. ແຕ່ວ່າຕໍ່ນົກກະແຊວກໍບໍ່ເຂົ້າຊ້ຳ ນົກກະແຊວທຸກຄົນເອີຍ ເຂົ້າແຕ່ນົກປລິວກັບນົກຈາດນີ້ເຂົ້າຫຼາຍຂະໜາດ. ແລ້ວເຮົາຊິໄປຫາຕໍ່ຫວ່າງມັນຊິຕ່ຳໆເດ້ ພໍໄດ້ຍິງນົກປລິວນະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປຝຶກກຸມໄຮ່. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍມາຮອດກົກໄມ້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ສຽງນົກເປົ້າຮ້ອງແຊວໆຢູ່. ໂອ້ ເຮົາຊິເຂົ້າຈອບເຂົ້າໄປຍິງ. ສຽງກະແຕ ສຽງກະແຕກັນທຸກຄົນ. ເມື່ອຍສອງອັນລະບໍ່ເຫັນ.
โอ้ เฟิกกกไฮก็ นกก็เห่าแต่ทำอิดทุกคนเอ้ย เฮามานั่งเฟิกแล้วก็บ่เข้าเลย ถือว่ากระแตก็มาเห็นไกลๆ ยิงบ่ถืกซ้ำ วันนี้ฝนตกรินอีกละ กลับก่อนทุกคนเอ้ย ฝนตกละ กลับบ่อนแล้วบัดนี้ บ่ได้หยังอีกคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มีแต่อาหารแลงก็รอลุ้นแต่หัวหน้าปลาซิวเพิ่นพู้นแหละ หัวหน้าปลาซิวเพิ่นสิได้หยัง บ่มีแนวกินแท้ก็ลาบกระแต หมาน้อยสองโตนั่นไหลวังเว็นนี่แหละ ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดบ่อนแล้วทุกคน ถือว่าไปเฟิกกกไฮก็ฝนตก ฝนตกริน มาฮอดบ่อนฝนก็เซาพร้อมทุกคน ถือว่ามากับทีมงานเฮาก็บ่ได้หยังตอนแรกนี่นะ ถือว่ามื้อนี้ก็หัวหน้าเพิ่นสิจี่กระแต จี่กระแตเฮ็ดลาบกระแตที่ได้เว็นนี่แหละ มาหลายเว็นนี่แหละทุกคนในมื้อนี้ ตอนนี้ก็หัวหน้าเพิ่นก็กำลังจี่กระแต จี่กระแตถ้าเข้านะ หรือว่าลืมมาเข้า ลืมมาเข้า เว็นนี้ลืมมาเข้า หากะมากี้นี้
จุ่มน้ำไปแล้วเนาะ
เออ จุ่มฮ้อนกัน จุ่มฮ้อนโละ โละหนจะง่าย โอ้ สำบายเนาะ จุ่มน้ำฮ้อนสำบาย โละหนกะ
โอลี่ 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 โอลี่
นี่ผลงาน ผลงานสองโตนี่แหละ ผ่านเด้ ได้กระแตตัวหนึ่งโลดเว็นนี่
ตัวนี้ต้ม หำมันกับตับมัน
หลังจากจี่แล้ว แล้วก็มาจะขี้มันออก แล้วก็ล้างให้มันสะอาดคักๆ แล้วก็สิมาฟักบ่มื้อนี้นะ ฟักลาบบ่
โหมันต้มเอา
โหมันกับเครื่องในมันต้มเนาะ ต้มให้น้ำสด
ต้มให้น้ำโละนี่พร้อมเลย
น้ำโละลาบพร้อม โอ้ มื้อนี้เฮ็ดกินลาบกระแตได้มื้อนี้ได้ทุกคนเอ้ย
ลาบกระแต ถือว่าแซ่บนะลาบกระแตนะ
ถือว่าคนสามคนกินน้อยเดียวก็อิ่มนะ ลาบกระแตตัวหนึ่งก็อิ่ม
ปิดแน่
ฟักได้แล้วเนาะ อันนี้เครื่องในไม่เสื้อเกลือแป้งโน่เนาะ
เกือบโน่น้ำต้มเลย
น้ำกระเทียมต้มเลยบ่ แบบนี้ วันนี้ค่อยสิไปปรุงเครื่องน้ำสดมันทุกคนน้ำสดแล้วก็น้ำโละลาบพร้อมนั่นเนี่ย น้ำซุปลาบพร้อม เนี่ยใส่เกลือแป้งโน่ป่ะ นี่เกลือ
ต้ม เครื่องในมันแล้วก็ เป็นน้ำลูก
แป้งโน่หรือผงชูรส ขาดบ่ได้ แล้วก็ทุบกระเทียมใส่น้ำทุกคนให้มันหอม เรียบร้อยวันนี้เราใส่น้ำต้มมานี่ ตักน้ำใส่ได้ น้ำสดนะ
พอบ่
มีหัวสีไข่ใส่ใช่ไหม ใส่กระเทียมก็โอเคละ แล้วก็ใบส้มติ้วใส่น้ำทุกคนเลย ให้มันสีส้มจ้อยๆนะ ถือว่าเป็นน้ำสดได้แล้วก็น้ำซุปพร้อมนี่นะ ให้มันสีส้มๆจังน้อยโนๆนะ นี่น้ำต้มมันก็ฟดแล้ววันนี้นะ ฟดแล้วฟดแล้วน้ำสดนะ ส่วนหัวหน้าเพิ่นก็ จี้มะเขือ จี้มะเขือตำใส่ลาบ ลาบกระเหาะ เนื้อลาบกระแต โอ้ฝนตกอีกแล้ว ฝนก็ฟอยไปฟอยมาอยู่ฝนนี่น้อยตกน้อยเศร้า
ตกบุแรงเนาะมืดมาละ
ถือว่าท้องฟ้าก็ครึ้มจะยังมืดมือวันนี้นะ หาอยู่หากินก็ยากลำบากเลยทุกคนเอ้ยบ่พอได้หยัง
จวาด ป้าจะตีวันนี้ มีซ้ำกระเหาะบ่ได้ แต่ไทย เอาน้ำหนึ่งเนาะ
ນີ້ແຈ່ວມັນກະຕຳແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ນະ. ຖືວ່າເຮົາໂລະຊີ້ນ ເຮົາໂລະສອງນ້ຳນະທຸກຄົນນະ ໃຫ້ມັນສຸກຄັກ. ບໍ່ໂລະນ້ຳດຽວຢ້ານມັນບໍ່ສຸກຄັກບໍ່ໄດ້. ມັນເຮົາຊິໃຫ້ມັນນ້ຳຮ້ອນຟົດເດືອດອີກ ບັດນີ້ເຮົາຈຶ່ງມາໂລະອີກ. ກິນເພິ່ນນະ
ຫຳມັນ.
ໂອ້ ຊິມຫຳກ່ອນລະ. ເລີ
ແຊບເລີຍ.
ວ່າມັນກືນນ້ຳລາຍນຳກັນເນາະ. ຊອຍຜັກບົວຫົວຫອມໃສ່ລາບກະແຕກ່ອນທຸກຄົນນະ.
ໂອ້ ຫອມລະ. ໂອ້ ລືມເຂົ້າໂຄ ເອົາໂຄຊະກ່ອນ. ວ້າ ຫອມເດ້.
ເປັນຕາແຊບແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຊື້ເຂົ້າໂຄແຫ້ງ. ແຊບໄດ໋.
ແຊບບໍ່?
ແຊບຄືລາບກະເຫາະນີ້.
ເດ ສຸດຍອດໃນລາບກະເຫາະກັບລາບກະແຕແລ້ວ.
ຊິມໄປກ່ອນບາດໜຶ່ງ.
ໝົດໄດ້.
ຄັກລະ.
ນີ້ໝໍ້ນ້ຳສົດເຮົາ ຕັກຊະນີ້.
ນ້ຳສົດໂຕນີ້ ຈວາກລົງເລີຍ.
ຕອນນີ້ລາບກະແຕເຮົາກະຖືວ່າແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ບັດນີ້ຊິໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້ນະ. ນີ້ຫົວໜ້າປາຊີເພິ່ນຄ້າງໝໍ້ໜຶ້ງລະ. ສ່ວນຂ້ອຍຊິເຊີເຂົ້າໃສ່ໝ້ວຍບັດນີ້ນະ. ນີ້ເຂົ້າມາເຮົາກໍຄືຊິຄຸຍລະ ຄືຊິໄນລະນີ້. ນີ້ໄດ້ ໄດ້ທີ່ລະ.
ງັດມານອນ ໄປນອນຢູ່ແມ່ ໄປແມ່ ໄປແມ່.
ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ເຊີເຂົ້າໃສ່ໝ້ວຍກ່ອນທຸກຄົນນະ. ນີ້ເຂົ້າເຮົາກໍ ເອົາຫຼາຍເຕີບໄດ໋ສອງຄົນ.
ນີ້ ເຂົ້າເຮົາກໍອາຍຂຶ້ນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໃສ່ປະມັນກ່ອນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີເຂົ້າເຢັນປົກເທິງ ເຂົ້າເຮົາກໍບໍ່ມີເຂົ້າເຢັນປົກເທິງ ເຮົາໃສ່ປະມັນ. ໂອເຄ ໂອເຄ ບາດນີ້ເຂົ້າເຮົາກໍພໍຊອຍແລ້ວບາດນີ້ ໃສ່ເຂົ້າໃສ່ນ້ຳກ່ອນ ກໍໜຶ້ງເຂົ້າຈົນຄ່ຳມືດ. ຮ້ອນ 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 ປອກແປກ ປອກແປກນະ.
ແປກໃສ່ແລ້ວບໍ່ ຢູ່ນີ້ ດຽວນີ້ມີຊິເຈັບບໍ່ໄດ້ດອກນີ້ ຄືນນີ້ຈະປ້ອຈະຕົງໃໝ່ນະ. ກ້າຍ່າງເລີຍເຮົາ.
ມາເດີທຸກຄົນເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ ວັນນີ້ເດີ ກິນລາບກະແຕ ລາບກະແຕແຊບໆເດີ ມີນ້ຳສົດພ້ອມ.
ນີ້ກິນກັນເນາະ.
ແຊບເນາະ ລາບກະແຕເນາະ.
ໄປລາບກະແຕກັບຜັກສົ້ມຕິວທຸກຄົນເອີຍ ແຊບ. ຝົນກະຕົກລິນຢູ່ ຂະໜາດໂລດ ອຸດົມສົມບູນຂະໜາດ.
ມັນຈະເມື່ອກີ້ເດ້
ກິນເຂົ້າຍາກເກີໝາທຸກຄົນເອີຍ ຖືວ່າໝາໝານນະມື້ນີ້ນະ <coughs> ໄດ້ກະແຕຕົວໜຶ່ງ.
ເຂົ້າຍາກຄືນ້ອງໝາ ນ້ອງໝາມັນກໍເຍອະເຂົ້າ.
ຕອນນີ້ກະຂ້ອຍກະກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກະເກີໝາຜ່ານນະ ໝາຜ່ານໄດ້ກະແຕມື້ນີ້ ຖືວ່າທີມງານເຮົາໄປລັດແລງກະບໍ່ໄດ້ຫຍັງນະທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ນະ. ແລ້ວກະພາກັນມາເຮັດກ້ອຍ ເຮັດລາບກະແຕ ລາບກະແຕທີ່ໝາໄລ່ຫວ່າງເວັນນີ້ລະ ກິນຫວ່າງແລງນີ້ກະອາຫານແລງເຮົາກະຖືວ່າ ໂອ້ຍ ແຊບໂນ່ເລີຍ ໃສ່ໃບສົ້ມຕິວອີກມື້ນີ້ນະ ໂອ້ໂຕ ກິນກັບໃບສົ້ມຕິວອີກ ແຊບໆນະ. ສະນັ້ນຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລະກົດຕິດຕາມ ແລະຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີທຸກຄົນເດີ.